อยากให้พี่กินของหวานเหรอ โอเคได้จัดให้ อันแรกตะโก้สาคูแห้ว เปียกปูนหน้าข้าวโพด
อืม
ขนมใส่ไส้ ไม่รู้อันนี้เรียกถูกหรือเปล่า วุ้นสลิม เฮ้ย อันนี้หอมดี ชอบชอบ ข้าวเหนียวมะม่วงใส่ตู้เย็นมันช้ำนิดนึง
เย้ย
แล้วก็ราดน้ำกะทิ อือหือ ชุ่มฉ่ำ มิน่าทำไมคนชอบกินข้าวเหนียวมะม่วงกัน ดูคลิปนี้เสร็จไปหาซื้อด่วน สุดท้ายทองหยอดกินทีละเม็ดธรรมดาไปต้องซ้อนสามตำรวจไม่จับเพราะเป็นขนมหวาน
อื้อหือ
ขอบคุณคอมเมนต์ขนมหวานมากๆเลยนะครับ